สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาพูดในส่วนของ muscular นะคะ ระบบกล้ามเนื้อค่ะ กล้ามเนื้อใบหน้านะคะ frontalis ค่ะ จะเป็นกล้ามเนื้อบริเวณกะโหลกนะคะ ค่ะ orbicularis oculi นะคะ จะเป็นกล้ามเนื้อบริเวณรอบดวงตาค่ะ zygomaticus ค่ะ จะเป็นกล้ามเนื้อบริเวณโหนกแก้มค่ะ แล้วก็ orbicularis oris ค่ะ จะเป็นกล้ามเนื้อบริเวณรอบปากค่ะ ต่อไปจะเป็น temporalis muscle นะคะ จะเป็นกล้ามเนื้อบริเวณกระดูก temporal นะคะ ต่อไปจะเป็น masseter muscle นะคะ จะเป็นกระดูกเคี้ยวค่ะ ต่อมาค่ะ sternocleidomastoid ค่ะ จะเป็นกระดูกบริเวณลำคอนะคะ เป็นกล้ามเนื้อที่พาดยาวทางด้านข้างลำคอนะคะ Suprahyoid muscle infrahyoid muscle นะคะ จะเป็นกลุ่มกล้ามเนื้อนะคะที่ support การยกและการดึงกลับของกล่องเสียงค่ะ ต่อมาค่ะ pectoralis major นะคะ จะเป็นกลุ่มกล้ามเนื้อนะคะ บริเวณหน้าอกค่ะ pectoralis minor นะคะ จะเป็นกลุ่มกล้ามเนื้อที่อยู่ลึกลงไปค่ะ จะอยู่ถัดจากกลุ่มกล้ามเนื้อ pectoralis major ลงไปนะคะ intercostal muscle นะคะ จะเป็นกล้ามเนื้อนะคะที่อยู่ระหว่างซี่โครงของเราค่ะ ต่อมาค่ะ diaphragm นะคะ จะเป็นกล้ามเนื้อบริเวณกระบังลมค่ะ กลุ่มกล้ามเนื้อบริเวณหน้าท้องนะคะ ได้แก่ rectus abdominis นะคะ หรือ six pack ค่ะ ต่อมาอีกฝั่งนะคะ external abdominal oblique นะคะ จะเป็นกล้ามเนื้อที่อยู่ด้านนอกสุดนะคะ โดยลายกล้ามเนื้อเนี่ยจะเฉียงเข้าด้านในค่ะ ถัดมาค่ะ internal abdominal oblique นะคะ จะเป็นกล้ามเนื้อด้านในนะคะ ที่มีแนวเฉียงออกทางด้านนอกค่ะ ถัดไปด้านในสุดนะคะ จะเป็น transverse abdominis นะคะ จะเป็นกล้ามเนื้อที่อยู่ลึกสุดเลยค่ะ ลายของกล้ามเนื้อเนี่ยจะเป็นแนวนอนนะคะ ค่ะ psoas muscle นะคะ จะเป็นกล้ามเนื้อนะคะ ที่เชื่อมกับกระดูกสันหลังส่วนล่างนะคะ เข้ากับกระดูก femur ค่ะ เพื่อช่วยในการงอข้อต่อของกระดูกสะโพกค่ะ ต่อมาค่ะ iliacus นะคะ จะเป็นกล้ามเนื้อนะคะ บริเวณกระดูกสะโพกค่ะ ค่ะ quadratus lumborum นะคะ จะเป็นกล้ามเนื้อนะคะ รูปสี่เหลี่ยมนะคะ ที่อยู่ทางด้านหลังค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นกระดูกที่อยู่ด้านหลังนะคะ trapezius ค่ะ จะเป็นกระดูกรูปสามเหลี่ยมนะคะ ถัดมาค่ะ latissimus dorsi นะคะ จะเป็นกระดูกบริเวณแผ่นหลังด้านล่างค่ะ Erector spinae นะคะ จะเป็นกระดูกที่อยู่ลึกลงไปค่ะ ในชั้น deep group นะคะ จะอยู่บริเวณแผ่นหลังเช่นเดียวกันค่ะ ค่ะ deltoid muscle นะคะ จะเป็นกระดูกบริเวณหัวไหล่ค่ะ กล้ามเนื้อชิ้นนี้นะคะ ชื่อว่า supraspinatus นะคะ กล้ามเนื้อชิ้นนี้นะคะ จะอยู่ถัดลงมาด้านล่างจากชิ้นเมื่อกี้นะคะ ชื่อว่า infraspinatus muscle นะคะ ต่อมากล้ามเนื้อบริเวณแขนนะคะ ชื่อว่า bicep brachii นะคะ ชิ้นถัดมาจะอยู่ด้านหลังนะคะ ชื่อว่า triceps brachii ค่ะ ค่ะชิ้นนี้นะคะจะเรียกว่า flexor of forearm ค่ะ เป็นกลุ่มกล้ามเนื้อที่อยู่ด้านหน้าของแขนท่อนล่างนะคะ และถัดมาค่ะ extensor forearm นะคะ เป็นกลุ่มกล้ามเนื้อนะคะที่อยู่ทางด้านหลังของแขนค่ะ Thenar muscle ค่ะ เป็นกลุ่มกล้ามเนื้อบริเวณนิ้วโป้งค่ะ Hypothenar muscle นะคะ จะเป็นกลุ่มกล้ามเนื้อบริเวณนิ้วก้อยค่ะ Gluteus maximus นะคะ จะเป็นกลุ่มกล้ามเนื้อบริเวณก้นค่ะ จะเป็นกลุ่มกล้ามเนื้อที่ใหญ่ที่สุดนะคะ Quadriceps femoris นะคะ จะเป็นกล้ามเนื้อนะคะบริเวณหน้าขาค่ะ จะอยู่กับกระดูก femur ค่ะ Tibialis anterior นะคะ จะเป็นกล้ามเนื้อนะคะที่อยู่ติดกับกระดูก tibia ค่ะ Fibularis longus นะคะ จะเป็นกล้ามเนื้อนะคะที่เกาะอยู่บริเวณกระดูก fibula นะคะ Gastrocnemius นะคะ จะเป็นกล้ามเนื้อนะคะที่อยู่บริเวณด้านหลังของขานะคะ หรือกล้ามเนื้อน่องค่ะ Flexor digitorum brevis นะคะ จะเป็นกล้ามเนื้อนะคะที่อยู่บริเวณใต้ฝ่าเท้าค่ะ ทำหน้าที่ช่วยในการหดงอของนิ้วเท้าค่ะ ขอบคุณค่ะ